ตอนนี้นะคะเราจะมาอ๋อสวัสดีค่ะผมมากันกับช่อง Mei ing kids channel นะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับสกุชชี่นะคะ3ตัวนี้นะคะ เป็นยูนิคอร์นนะคะ ตอนแรกหนูสั่งเป็นตัวเดียวนะคะ แต่ คุณลุงชื่อจะเรียกลุงแกงไปเถอะนะคะเขาชื่อว่าลุง เอสนะคะ แต่เราเรียกว่าลุงแกงนะคะ นี่นะคะ จะเป็นตอนแรกนะหนูสั่งอันนี้อันเดียวแต่เขาแถมมาให้หนูอีก3อันนะคะ แต่ก็จ่ายตังค์แล้วนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซูชิเนาะ2อันไม่ติดกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยูนิคอร์นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยูนิคอร์นสีขาวเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นยูนิคอร์นแบบไม่เหมือนใครเพราะว่าอันเนี้ยทุกคนดูหน้าตาเขาน่ารักมากค่ะทุกคน อันนี้จะไม่เหมือนใครนะคะมันแบบหน้าเขาใหญ่บานๆอ่ะ หน้าคล้ายๆแม่หนูเหมือนกันเนาะเวลามัดผม แต่ที่จริงไม่หรอกนะคะ เราแกะกันเลยเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นซูชิของเรา กลิ่นหอมกลิ่นหอมมากคนกลิ่นหอมมาก พูดย้ำหลายๆครั้งเลยค่ะกลิ่นหอมมาก แล้วดูสิคะ เนี่ยมันตั้งได้แค่นี้อันเนี้ยมันตั้งไม่ได้ เดี๋ยวมันก็จะล้มเฮ้ยแต่ทุกคนเขาดีไซน์มาดีนะ แบบเขาวางอันเนี้ยให้มาเรียบๆอ่ะ เพราะว่า อันเนี้ยนะ มันเป็นภูเขามันได้ซ้อนกันได้ นี่ไง มันได้ซ้อนกันได้นะคะ น้องซ้อนกันอยู่นะจ๊ะ น้องซ้อนกันอยู่จ้ะ อ่ะ
ใหม่ได้พูดรถไฟมาลง
เข้าไป อ๋อรถไฟมาลงว่ะ โอเคนะคะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ ก็ไม่ชอบเสียงนี้เหมือนกันนะคะ แต่หนูชอบเสียงนี้เพราะว่าหนูได้เล่นทรายค่ะ อันต่อไปใครมีกรรไกรบ้างหรือมันแกะไม่ได้ หน้ามันอ้วนนะคะ อย่าแต่สักครู่นะคะ แกะได้แล้วค่ะ ไม่ต้องแล้วค่ะ หนูก็พูดไปเรื่อยนะคะ แล้วใส่มาแล้ว ทุกคนได้ยินเสียงไหมอันนี้ก็จะเป็นยองยูนิคอร์นนะคะ หนูตั้งชื่อให้นะคะ ตอนหนูเห็นแล้ว ทุกคนคิดว่าสีเหมือนอะไรคะ ที่ญี่ปุ่นหนาวหนาว หนูได้ยินอยู่นะ ถูกต้องแล้วค่ะ Snow นั่นเอง เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นน้อง Snow นะคะ ตอนแรกตั้งเป็น Marshmallow แต่เปลี่ยนไปแล้วเนาะค่ะ ทุกคนอันเนี้ยใครถามว่า เอ้ยหนูไปซื้อมาจากที่ไหนนะคะ ตอนนี้นะมันไม่ ตอนนี้นะคะมันไม่มีแล้วนะ เพราะว่าหนูซื้อจากสะพานเหล็กนะคะ หนูต้องตะโกนพูดเลยค่ะตอนนี้ ยิ้วเสียงมันดังนะจ๊ะ เอา แกะมันไม่ได้อะค่ะ มันแกะไม่ได้มันหุ้ม อ่ะได้แล้ว ขยับออกมา นี่นะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะก็จะเป็นชายไม่เหมือนอันนี้เนาะเพราะอันนี้เขาจะเป็นตาวุ้งวิงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตา นี้นะคะก็นำหน้าค่ะ แต่ก็น่ารักดีนะ สภาพมันก็เหนียวเหนียวหอมหอมเหมือนกัน ก็สโลว์อยู่หน่อยเนาะ ต่อไปนะคะ มันจะปั้งใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวไม่ได้ยินหรอก
เอ๊ะ ทุกคนสักครู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ยูนิคอร์นแล้วแกะมาแล้วแล้วเห็นไหมคะ จากตอนนั้นที่มันมี ขยะอยู่ ตอนนี้หนูมีพลังวิเศษค่ะหนูเสกให้มันหายไปแล้ว แล้วยูนิคอร์นก็ช่วยหนูด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเจ้ายูนิคอร์นเหมือนเจ้าตัวนี้เลยนี่
ชื่ออะไรคะสีชมพูอะ
เหมือนกันเลยอุ้ยติดกันจ้ะแม่คุณ
สีชมพูชื่ออะไร
ชมพูชื่อพิงกี้นะจ๊ะแต่ อันนี้นะคะชื่อ Snow
สโน สีเขียว
สีเขียวชื่อ
ไวโอเลต
Violet ใช่ Violet นะคะ Violet มันจะเป็น Violet เหรอมันคือสีม่วงค่ะ สีม่วงอ่อนแต่เราดัดแปลงให้เป็นสีม่วงเข้มนะคะ อ่ะ ต่อไปอันนี้นะคะพิงกี้ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบพวกขนมหวานอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ตรงนี้หนูชอบดาวตรงนี้มากเลยค่ะ สวยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อคุณไม่ได้นะคะ อีกหลายปีเลยมั้งคะกว่าโควิดจะหายไปคงไม่ใช่หรอกนะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะมารีวิวให้ครบจบกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเราจะมาบอกก่อนนะคะ ความ slow เนี่ย slow มากเลยค่ะหนูซื้อจากสะพานเหล็กนะคะ ว้าว แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยหนูไม่ได้กลิ่น แบบสกุชชี่ใหม่ๆกันมานานมากเลยเพราะคุณโควิด-19 นะคะ แน่ slow เหมือนกันนะคะเขาบอกออกแบบให้มันมาแบบ ชูชิงฉับนะคะ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเนาะใช่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นไวโอเลตนะคะจะเป็นไม่เหมือนเขาตาเขาจะวงวิงนะคะอาจจะตอนนี้ค่ะต้องขอลาไปกิน เอ้ยกินไม่ได้นะคะตอนนี้หนูก็ต้องขอลาไปเล่นก่อนนะคะเพราะว่ามันหอมแล้วก็ slow มากค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กินไม่ได้ สามารถบริหารมือได้ด้วยนะลืมบอกเลยค่ะ แต่รู้เรื่องหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นกินแน่ๆเลยค่ะ มันดูน่ากินมากนะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะโควิดหายต้องไปซื้อนะคะ ดีมากค่ะ ถูกดีหอม สโลว์ดีมากค่ะ บ๊ายบาย